ไม่ได้งอไม่ได้มีโอกาสเจอเลยค่ะ
ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้เจอไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยค่ะ
เรียกว่าขาดกันเลยไม่ใช่
ก็อย่างที่บอกอะค่ะก็ไม่รู้ว่าจะต้องคุยอะไรกันอีกแล้วอะค่ะมันจบไปแล้วเลยค่ะ
เหมือนกับที่เพื่อนมาหาที่โต๊ะแล้วโฟเดินลุกหนีไปอะไรอย่างเงี้ยจริงไหม
ก็ไม่ได้ลุกหนีค่ะแต่ว่าก็แค่ไม่ได้อยากจะคุยด้วยหรือไม่ได้อยากจะเจอค่ะ
การทำลายจิตใจหมายถึงแบบเราอุตส่าห์เดินมาหาอะไรประมาณเนี้ย
จริงเหรอที่หนูโดนแรงกว่านี้อีกนะ
แสดงว่าเราเลี่ยงที่จะเจอกัน
<laughs> ก็ถ้าเกิดไม่เจอได้ก็ดีอะค่ะ
แสดงว่าเขาก็มาทักทายที่เราที่โต๊ะจริงๆ
ไม่ได้ทักค่ะไม่ได้ทักก็คือโฟนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วพอดีว่าเหมือนเขาก็เดินมาหาเพื่อนเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นนะคะเราก็เลยเดินออกมาค่ะ
ถ้าวันใดวันหนึ่งมีโอกาสเจอกันตัวต่อตัวอย่างเนี้ย เราจะคุยไหมหรือ
คุยไหม
ไม่ก็ไม่คุยอะค่ะ
แล้วโอกาส
มันเป็นเรื่องที่แบบง่ายมากเพราะว่าเราอยู่ค่ายเดียวกันต้องเจอกันโอกาสความเป็นเพื่อนความสัมพันธ์จะกลับมา
ต้องทำงานด้วยกันหรืออะไรเงี้ย
ก็ถ้าเกิดตอนนี้ก็ไม่ได้อยากเอาตรงๆก็คือไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาด้วยค่ะ
แต่ในอนาคตอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้
อันนี้ยังไม่ทราบค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
แล้วคนใหม่ที่เข้ามาเราจะแบบดูเขาอีกนานไหมหรือว่าอะไร
ก็ต้องให้เวลาเพราะว่าจริงๆเรามีประสบการณ์เรื่องความรักมาก็พอสมควรนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดรีบอีกมันจะพลาดหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีอะไรผิดไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
อย่างคนที่เราถูกใจนี่คุยกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็คุยมาสักพักแล้วค่ะก็รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติเรามาทำงานหรือเราไม่มีเวลาเนี่ยก็เข้าใจกันดีอะค่ะ
คลิกกันยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆโฟเป็นคนง่ายๆนะคะไม่ได้เป็นคนแบบหวือหวาอะไรอะไรเงี้ยเวลาจะไปไหนกินข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือเป็นคนแบบง่ายๆกินที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย
มีโอกาสนะคะว่าสื่อจะได้เห็นหน้า
เออ
ตากัน
ก็ถ้าเกิดวันไหนมั่นใจกว่านี้อีกหน่อยก็เดี๋ยวบอกแล้วกันค่ะ
เห็นบอกว่าคนที่คบอยู่คือพีล่านักการเมืองไม่ใช่พีระ
โอ้ยเขาตอบกันไปหมดแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่ก็คือเป็นเพื่อนกันอย่างที่บอกค่ะก็รู้จักกันมาสักพักแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีอยู่ค่ะ
แต่คนที่เราถูกใจนี่ไม่ใช่นักการเมืองใช่ไหมไม่ใช่หนุ่มนักการเมือง
คือคนนี้สนิทสุดไหมคะสำหรับคนนี้
อย่าไม่ใช่ค่ะ
หรือว่าสวยเลือกได้หลายคน
ก็ไม่รู้ก็ขอเลือกค่ะขอเลือก